อ่าสวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับอ่าคุณครูอดิศรเองนะครับ หรือคุณครูตีที่พวกเรารู้จักนั่นเองนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมีนะครับความรู้แล้วก็คลิปดีๆนะครับ มาฝากเด็กนักเรียนนะครับ เพิ่มเติมจากของครูอ้ำเมื่อวานนะครับ ที่เรามีกิจกรรมลอยกระทงกันใช่ไหมลูกเดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะมาพูดถึงนะครับ ประวัติของวันลอยกระทงนะครับ แล้วก็ปีนี้นะครับ วันลอยกระทงนะครับ ก็ตรงกับวันที่เท่าไหร่ลูกเด็กๆรู้ไหม รู้ไหมครับเอ่ยอ่าวันนี้นะลูก วันลอยกระทงนะครับของปีนี้นะลูก ตรงกับวันที่ สิบเก้า นะครับ พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือวันที่ สิบเก้า ที่จะถึงนี้เองนะครับ ก็จะถึงวันลอยกระทงแล้วนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาให้ความรู้นะครับ เพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับวันลอยกระทงสำหรับเด็กๆนะครับ อ่า ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวไปฟัง เดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเค ไปกันเลยครับผม
ประวัติและความเป็นมาของวันลอยกระทง วันลอยกระทงเป็นประเพณีที่ชาวไทยได้ถือปฏิบัติสืบต่อกันมานาน ส่วนวันลอยกระทงมีประวัติความเป็นมาและมีความสำคัญอย่างไร เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ย้อนกลับไปในอดีตสมัยสุโขทัยแห่งราชวงศ์พระร่วง นางนพมาศ มีรูปลักษณ์และคุณสมบัติที่งดงาม เพราะได้รับการอบรมมาจากบิดามารดา อีกทั้งยังมีความรู้ทางอักษร พระพุทธศาสนา การช่างของสตรี รวมไปถึงการขับร้องเสียงดนตรี ด้วยความเพียบพร้อมทุกด้าน ทำให้นางได้เข้ารับราชการในสมัยพระยาลิไทย หลังจากเข้ารับราชการ นางนพมาศก็ได้ขึ้นมาเป็นสนมเอก และเปลี่ยนชื่อเป็นท้าวศรีจุฬาลักษณ์ เมื่อถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง ชาวเมืองก็จัดให้มีประเพณีต่างๆ รวมถึงการทำพระราชพิธีจองเปรียง ลอยพระประทีปด้วย บรรดาพระสนมกำนัลต่างๆ ก็พากันประกวดประชัน จัดแต่งโคมลอยและโคมแขวน ตกแต่งกระทงให้เป็นรูปต่างๆ เพื่อให้พระร่วงเจ้าทรงทอดพระเนตร ฝ่ายท้าวศรีจุฬาลักษณ์หรือนางนพมาศ ได้ประดิษฐ์กระทงเป็นรูปดอกกระมุด บานกลีบรับแสงจันทร์ประมาณใหญ่เท่ากับกระแทะ ประดับด้วยดอกไม้ สอดสลับสีเป็นลวดลายน่าชมยิ่งนัก แล้วนำเอาผลพฤกษชาติมาประดิษฐ์เป็นรูปนกยูงและนกต่างๆ ให้จับและจิกเกสรบุปผาชาติงดงามยิ่ง การดังกล่าวทำให้พระร่วงเจ้าได้ทอดพระเนตรแล้วทรงโปรดปรานยิ่งนัก ทำให้การทำกระทงและประเพณีนี้ได้สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน
ไหมคะเด็กๆ ประเพณีลอยกระทงเป็นประเพณีที่ดีงามที่เราชาวไทยได้กระทำสืบต่อกันมายาวนาน กิจกรรมวันลอยกระทง กิจกรรมวันลอยกระทงแต่ละที่ก็จะมีความเหมือนและความต่างขึ้นอยู่กับขนบธรรมเนียมประเพณีของแต่ละภูมิภาค ส่วนภาคไหนจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆ พี่ธงธงเองครับ คืนนี้พี่จะพาน้องๆไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ตามมาเลยภาคเหนือก่อน การลอยโคม ภาษาถิ่นเรียกว่า ยี่เป็ง เป็นประเพณีพื้นบ้านในวันเพ็ญเดือนสิบสอง ถือว่าเป็นการลอยทุกข์ลอยโศกให้หมดไป ต่อด้วยภาคอีสาน ประเพณีไหลเรือไฟ เป็นประเพณีของชาวอีสาน ภาษาท้องถิ่นเรียกว่าเฮือไฟจัดขึ้นเพื่อขอขมาลาโทษแม่น้ำที่ได้ทิ้งสิ่งปฏิกูล และเป็นการเอาไฟเผาความทุกข์ให้ลอยไปกับสายน้ำด้วยล่ะ เรามาถึงภาคกลางกันแล้ว ในกรุงเทพมหานครจะมีงานที่วัดภูเขาทอง จัดงานเป็นรูปแบบงานวัด เจ็ดถึงสิบ วันก่อนวันลอยกระทง ภายในงานมีการจัดแสดงแสงสีเสียงอย่างงดงามตระการตาเลย เอาล่ะ มาถึงที่สุดท้ายแล้วนะ นั่นก็คือที่ภาคใต้ ที่ภาคใต้นะ จะมีการจัดงานยิ่งใหญ่โดยเฉพาะที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เช่น งานลอยโคมไฟสีสันเมืองใต้ งานเนี้ยเป็นงานอลังการที่สุดของภาคใต้เลยล่ะ ไม่ว่าจะภาคไหนๆ ก็มีวัตถุประสงค์เดียวกัน นั่นก็คือเพื่อแสดงความสำนึกถึงบุญคุณของแม่น้ำที่ทำให้เราได้อาศัยน้ำกิน น้ำใช้ ตลอดจนเป็นการขอขมาต่อพระแม่คงคา ที่เราได้ทิ้งสิ่งปฏิกูลต่างๆลงไปในแม่น้ำ อันเป็นสาเหตุที่ทำให้แหล่งน้ำไม่สะอาดและเน่าเสียนั่นเอง
โชคดีนะครับพี่ธงธง
จากนี้แล้วในวันลอยกระทงเรายังมีการจัดประกวดกระทง ประกวดนางนพมาศอีกด้วยค่ะ ส่วนประกอบและขั้นตอนการทำกระทง กระทงมีหลายชนิดหลายประเภท เช่น กระทงใบตอง กระทงโฟม กระทงกรวยไอติม กระทงขนมปัง กระทงจากวัสดุธรรมชาติ ส่วนประกอบของกระทงมีดังนี้ ฐานกระทง กลีบกระทง ดอกไม้ ธูป เทียน เรามาดูอุปกรณ์และขั้นตอนการทำกระทงกันค่ะ การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำ วิธีการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำทำได้ไม่ยาก แค่เด็กๆไม่ทิ้งสิ่งปฏิกูลของเน่าเสียลงในแม่น้ำลำคลอง เช่นขยะของเสีย มันทำความสะอาดแม่น้ำลำคลอง และที่สำคัญ เวลาที่เด็กๆทำกระทงไปลอยน้ำ เด็กๆควรใช้วัสดุจากธรรมชาติ หรือวัสดุที่สามารถย่อยสลายได้ แทนการใช้โฟมนะคะ กันวันนี้ครูรัฐมีเพลงลอยกระทงให้เด็กๆได้ฝึกร้องและรำ ใครร้องและรำได้แล้ว อย่าลืมอัดคลิปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ